ยุพลีก็จะพาไปชมศาลปู่โทนนะคะ เราสามารถขึ้นไปได้นะคะเพื่อนๆ นี่ยุพลีกำลังขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ติดกับถนนเลยนะคะ เพื่อนๆ เขาก็แวะขึ้นไปดูได้นะคะ ข้างๆเขาจอดรถข้างๆ พอดียุพลี ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ อันนี้คือศาลเพียงตานะคะ คล้ายๆศาลอีกศาลหนึ่งนะคะ ก่อนจะไปถึงศาลปู่โทนนะคะ แล้วก็เดินตามมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไปไม่ยากนะคะ ยุพลีก็ไปตอนเย็นๆอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ รถผ่านไปผ่านมานะคะ เขาจะบีบแต่นะคะ คือเราขอทาง ศาลนี้นะคะ เป็นตามคล้ายๆว่าคนตามประเพณีแถวแถวนี้นะคะ แถวนาดีนี่คือศาลปู่โทนนะคะ เท่าที่ยุพลีดูนะคะ จะมีพระพุทธรูปในศาลนะคะ องค์รูปลักษณ์ของปู่โทนยังไม่เห็นนะคะ จะมีพระพุทธรูปนะคะ บางทีก็ถ่ายเยอะไม่ได้นะคะ อันนั้นเป็นพระพุทธรูปนะคะ ข้างในศาลนะคะ แวะ